อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับวันนี้เป็นวันหยุดเราก็ หลาย อี พี กันหน่อยนะครับเพราะว่า หาเวลาวันหยุดน้อยนะครับวันนี้ทำตามคำขอทำตามสัญญานะต้องขออภัยพี่ๆนะครับที่รอเหลือเกินคงจะอ่าต้นไม้คงจะใหญ่จะโตนะครับเหมือนของ Mister M เหมือนตอนเนี้ยที่เพื่อนพี่พี่ๆเพื่อนๆเห็นในวันนี้นะนะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการนะครับตัดเนาะแยกขยายในส่วนของ BBM นะครับหรือเบอร์เบิ้ลมาร์คนะครับวันนี้ก็จะเป็นเบอร์เบิ้ลมาร์คใบใหญ่นะครับเพื่อนๆอ่าของ Mister M จะโชคดีอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือเบอร์เบิ้ลมาร์คเขาค่อนข้างจะมีลำต้นที่ ที่ยาวนะครับที่ยาวแบบนี้เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ก้านลำต้นจะยาวมากๆนะครับขออภัยเพื่อนๆนะเสียงรถจะดังนะครับอันนี้คือฟอร์มใบเขาอันนี้จะเป็นใบใหญ่นะครับจะเป็นใบใหญ่ก่อนที่เราจะไปตัดนะ Mister M ก็ยังให้คำแนะนำเหมือนเดิมพี่ๆเพื่อนๆนะใครที่นะครับปลูก BBM แล้วมันไม่ค่อยสดชื่นสดใสสักเท่าไหร่นะครับ Mister M แนะนำว่าให้หาถาดรองนะครับใส่น้ำรองต้นเอาไว้แบบนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าเขาจะช้ำน้ำนะครับกรณีของ BBM ช้ำน้ำนะครับจะมีเกิดขึ้นอยู่สองลักษณะนะครับลักษณะแรกคือใบเขาโดนกระทบแบบรุนแรงอย่างหนักนะสองนั่นก็คือเขาเผือกนะครับเพื่อนๆเขาจะเผือกแล้วก็ค่อนข้างที่จะกินน้ำไปแล้วเขาก็จะช้ำแต่ปกติแล้วนะครับ ถ้าเราปลูกแบบโรงเรือนเนี่ยใบช้ำจะไม่ค่อยเจอเลยนะครับจะเจอนิดๆหน่อยๆบ้างอันนี้เป็นใบช้ำที่ของ Mister M ก็จะเกิดจากช่วงที่ฝนตก ฤดูแบบพายุเข้าพายุเข้าสวนนะวันนั้นนั่นแหละนะครับก็ BBM ก็โดนบ้างนะครับใบสองใบนะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาแนะนำวิธีการตัดแยกขยายนะครับสำหรับใครที่บอกอย่างที่ Mister M บอกเพื่อนๆว่าใครที่ได้แบบก้านเขาออกมายาวๆลำต้นออกมายาวๆเนี่ยจะตัดง่ายหน่อยนะ BBM เนี่ยนะครับวิธีการตัดนั่นก็คือเราจะตัดตรงบริเวณนะครับ ลำต้นของเขาเลยนะครับและที่สำคัญเพื่อนๆจะต้องเขาเรียกว่าอะไรครับปล่อยให้รากอากาศเขาเดินก่อนให้รากเขามีก่อนอย่าเพิ่งตัดในบริเวณตาหรือหน่อหรือส่วนที่เขาแยกออกไปที่ยังไม่มีรากนะครับอย่าตัดแบบนั้นนะครับเพราะว่าถ้าตัดแบบนั้นเนี่ยโอกาสในการเน่าหรือตายจะสูงเพราะว่าเวลาเราไปปลูกหรือไปแช่น้ำเนี่ยครับเขาจะคายน้ำเยอะเขาจะกินน้ำเยอะแล้วก็เขาจะเสียไปเลยนะครับเพื่อนๆนะก็ วิธีของ Mister M นะครับจะมาทำทั้งสองวิธีเลยนะครับวิธีแรกก็คือการตัดแบบ ขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนนะครับแล้วก็วิธีที่สองคือการตัดแบบต้องการเอาไปขายคือตัดแบบซอยถี่ยิบเลยนะเพราะว่าเอาทุกตาทุกข้อเลยประมาณอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกวิธีได้ว่าใครจะใครจะตัดแบบปลูกขยายหรือใครจะตัดแบบเอาไปขายนะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะเอาต้นนี้ก่อนง่ายๆนะครับเพื่อนๆง่ายๆเห็นไหม เพื่อนๆดูต้นนี้สิเป็นไง โอ้โห รับรองว่าตัดง่ายแน่นอนนะครับ คำแนะนำของ Mister M ในการตัดนะครับ เพื่อนๆควรจะทิ้งตอเข้าไว้นะครับ ทิ้งตอเข้าไว้ประมาณหนึ่งข้อนะครับหนึ่งข้อคือตัวเนี้ยนะครับ ก่อนหน้านี้เขาก็ออกมาจากข้อนี้ Mister M จะตัดตรงบริเวณตรงนี้นะครับ คือข้อตรงนี้ออกนะเพื่อนๆเนี่ยข้อตรงนี้ออกนะครับ เพื่อให้เขาได้มีข้อตรงนี้ไว้แยกขยายนะครับ ตัดเลยครับกึ่งกลางเลยนะครับ กึ่งกลางเลยนะฮะ ตัดไปเลยชึบ นี่ตัดแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหม Mister M บอกว่ารากเขาเนี่ยนะครับเขาจะมีรากอากาศส่วนรากอากาศที่ ที่ลงไปในดินแล้วเนี่ยจะค่อนข้างที่จะจะโอเคหน่อยเพราะว่าเขาจะเกิดรากฝอยสีขาวแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเขาเกิดรากฝอยสีขาวแล้วก็ง่ายเลยนะครับเวลาชงเวลาชำอะไรเงี้ยมันก็จะออกต่อได้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับนี่คือรากสีขาวเขาเห็นไหมครับรากฝอยเขาจะออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะนะฮะนี่นะครับ โอเคครับก็ตรงนี้มันจะ อ่าตัดได้อีกนะครับตัดได้อีก Mister M จะต้องทำเพื่อตัดเอาไปขายเนาะนะครับใครสนใจก็ ติดต่อกันมาได้ Mister M จะตัดตรงนี้นะครับเออลืมบอกเพื่อนๆไปว่า BBM เนี่ยเวลาเราตัดเนี่ยเขาจะมีกลิ่นนะกลิ่นไม้นะครับค่อนข้างจะ ค่อนข้างออกไปทางเหม็นๆนะเพื่อนๆนะมันออกจะทางไปเหม็นๆหน่อยนะครับก็ถ้าใครไม่อยากได้กลิ่นนั้นก็สวมแมสนะครับก็เดี๋ยวพี่เซมจะตัดเพิ่มตรงนี้อีกนะครับ เพราะว่าข้อด้านบนเนี่ยเขามีรากละนะเขามีรากละ ก็ตัดตรงนี้เลยนะครับ เวลาจับนะครับค่อยๆจับเขาเพราะว่า BBM เนี่ยมีข้อเสียอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือความกรอบนะครับเพื่อนๆต้นเขาจะมีความกรอบมากนะครับจับนิดจับหน่อยเป็นหักนะครับนะเป็นหักเพราะว่า เราอาจจะใส่น้ำเขาเยอะเลี้ยงน้ำเขาเยอะนะได้มาแล้วอีกหนึ่งต้นนะตรงนี้ก็จะตัดอีกนะเพื่อนๆเนี่ย ก็จะตัดอีกนะครับ ตัดก็ ระมัดระวังนะครับก็ตัดนี้เลยโอ้โหร่วง นะครับบอกให้เพื่อนๆระมัดระวังแต่ตัวเองทำร่วงเห็นไหม หนึ่งใบเอาไป เท่าไหร่ดีสองร้อยรวมส่งไปนะ <laughs> นะเหมือนไลฟ์ขายเลยครับที่ไหนได้เห็นไหมเขามีอ่าอะไรนะหลอดใหม่ขึ้นมาแบบด่างสวยงามมากนะครับด่างสวยงามมาก ก็ได้มาละสามต้นนะครับเราจะทำยังไงก็อย่างที่บอกว่าปูนแดงอย่าขาดมือนะครับปูนแดงอย่าขาดมืออย่าขาดสวน อย่างแรกที่เราจะใส่ลงไปนั่นก็คือบริเวณต้นแม่เขานะครับต้องแต้มปูนแดงให้เขาด้วยนะครับแต้มด้วยนะ เพื่อลดอาการเน่าลดอาการเป็นเชื้อรานะครับ ไอ้พวกฟิโลเดนดรอนเนี่ยต้องต้องใช้ปูนแดงนะเพื่อนๆนะไม่งั้นอ่าเป็นเชื้อราเน่าได้นะครับส่วนต้นใหม่เราก็ใส่เหมือนกัน แต่ Mister M จะไม่ใส่ด้านท้ายนะเดี๋ยวจะบอกคำตอบว่าทำไมไม่ใส่นะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับ ต้นนี้ไม่มี ไม่ได้ตัดโคนข้างบนนะครับก็ไม่ต้องทานะ ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันไม่ได้ตัดโคนข้างบนข้างบนไม่มีไม่มีที่ตัดมีแต่ด้านล่างก็ไม่ทานะ อ่าโอเคครับ ดูต่อไปมาดูอีกต้นหนึ่งนะ อ่ะต้นนี้ก็จะเป็นในสไตล์แบบเขาเรียกว่า โอ้โห วุ่นวะวุ่นวายเนาะภาษาเหนือเขาว่าวุ่นวะวุ่นวายนะครับวิธีตัดต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับเพื่อนๆตัดทีละส่วนนะครับตัดจากข้างบนลงข้างล่างจะดีมากนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยต้นลำต้นเขามันแค่สองท่อนเท่านั้นใช่ไหมมิเซมเลยก็ตัดข้างล่างก่อนแต่วิธีตัดจริงๆคือตัดข้างบนลงข้างล่างมันจะง่ายมากนะครับแล้ววิธีการดึงรากล่อรากก็จะง่ายเหมือนกันนะ อ่ะ ตอนนี้เราจะเอาต้นนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆระวังด้วยนะครับเขาจะมี มีหน่อมีหลอดใหม่ขึ้นมาแบบเนี้ย เวลาเราตัดเราต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงโดยเฉพาะมีดแกะสลักปลายงอแบบนี้นะ เดี๋ยวก็จะตัดไปแบบชึบขาดไปที่เหมือนบอลกระดาษนะเมื่อ อี พี ที่ผ่านมานะครับ หายไปเลยสามร้อย อ่ะ อืม นี่ ได้มาแล้วนะครับโอ้โหมียังมีข้างบนเห็นไหมมิเซมบอกแล้วว่า เราต้องรอนิดนึงเพื่อนๆนะครับรอให้เขาแบบอย่างน้อยให้เขามีรากอากาศมาแบบนี้นะครับประมาณนี้เนาะก็ตรงนี้ตัดได้อีกต้นหนึ่ง ตัดได้อีกต้นหนึ่งมิเซมจะตัดออกไปอย่างนี้นะ นี่ แล้วก็ อันนี้เราไม่ได้ตัดยอดเขาไม่ต้องแต้มปูนแดงนะครับไม่ต้องแต้มปูนแดงเดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่เซมจะให้คำตอบว่าทำไมถึงไม่ต้องแต้มนะครับ ส่วนอันนี้นะครับมิเซมจะ เอ่อ นี่เอาไว้ตั้งแม่ดีกว่าเนาะไม่แยกแล้วนะตอนแรกว่าจะแยกตรงนี้เพื่อนๆนะเพื่อทำขายตรงนี้ว่าจะแยกตรงนี้นะไม่แยกละทำไว้ตั้งแม่บ้างนะครับ ก็แต้มปูนแดงกันหน่อยนะบริเวณตรงนี้นะครับที่เราตัดด้านบนออกนะครับ ทำไปด้วยแต้มไปด้วยเลยนะเพื่อนๆนะมันจะได้ไวนะครับไม่ต้องมาแต้มรอแต้มทีเดียวเดี๋ยวก็ต้องมารออีกนะครับต้นไม้เสียน้ำเยอะนะ ต่อไปต้นต่อไป ตรงไหนดี ตรงนี้เลยก็แล้วกันเอาแบบโคนๆกันเลย เอาแบบโคนๆแบบนี้ มีดเริ่มไม่คมแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปร้านทุกอย่างยี่สิบบาทสักหน่อย อ่าได้มาละอีกหนึ่งต้นนะครับอื ต้นนี้แยกได้อยู่ แต่มันอ่อนมากเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆต้องคอยสังเกตด้วยนะครับว่าถ้าจะแยกเนี่ยต้องดูด้วยว่า ก้านเขาอ่อนไปไหมถ้าก้านเขาอ่อนไปเนี่ยแนะนำอย่าอย่าแยกเลยตรงนั้นนะครับอย่าแยกตรงนั้นเพราะว่า ถ้าแยกไปนี่เสียดายต้นไม้นะครับเสียดายต้นไม้เปล่าๆเนาะ บางครั้งนี่เราก็ต้องยอมนะครับได้อยู่นะต้นนี้ได้อยู่ แต่มีรากสองเส้นโอเค ได้ สไตล์ Mister M ต้องได้อยู่แล้วเพราะว่าเราทำจำนวนนะครับ ก็จะตัดประมาณแบบนี้เห็นไหมถ้าเวลาเป็นก้านอ่อนเนี่ยมันจะง่ายมากนะครับนะ ดูดิครับใครจะเสี่ยงเหมือน Mister M ก็ตามใจนะครับเดี๋ยวบอกว่าไม่บอกให้หมดว่าตัดได้อะไรเงี้ยมันตัดได้อยู่แต่เพื่อนๆจะต้อง ค่อนข้างที่จะ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับอันนี้มีปลาย ที่เราตัดไว้สองอันเราก็จะแต้มนะครับปูนแดง ทั้งสองจุดเลยนะครับ โอเคแต่ด้านท้ายไม่แต้มนะครับด้านท้ายไม่แต้มนะ ได้มาอีกต้นหนึ่ง ฝั่งนี้ ก็ยังได้อยู่นะเพื่อนๆ แล้วถ้าเพื่อนๆถามมาว่าอ้าวถ้าเราตัดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนได้ไหมอ่าคำตอบก็คือได้ไงทำให้ดูเลยเนี่ยได้ นะครับนี่ตัดตรงนี้ครับ อืม โอ้โห ต้นนี้เลยโกนเลยครับเพื่อนๆ เหลือใบเดียวนะต่อต่ออ่ะใครเอาต่อครับขายไปแปดร้อยบาท <laughs> ใครจะเอาต่อเอาไปแปดร้อยนะครับอืม แต่จริงๆก็ไม่ขายนะไม่ต้องทักมานะครับ ก็ไม่ขายอยู่ดีนั่นแหละนะพูดไปงั้นนะนะฮะพูดเอาสนุกสนุกนะเพื่อนๆอย่าซีเรียสนะ อ่าต้นนี้ก็แบ่งได้อีกหนึ่งต้นนะครับแบ่งได้อีกหนึ่งต้นนะแบ่งตรงนี้ ปึ๊บ โอ้โห อ้าว รากหัก อ่ามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วอ่านะครับ เอาละสองต้นพอนะได้เนี่ยได้สองต้นพอนะครับปูนแดงปูนแดง ปูนแดงมาเดี๋ยวนี้ เอาแต้มเฉพาะด้านบนนะครับ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ได้แต้มไหม อ่าต้นนี้ไม่ได้แต้มนะครับโอเค ตรงนี้อ่ะโคนมันเห็นไหมเพื่อนๆ โคนมันจะออกแบบเนี่ยเขาเรียกว่าโคนแก่มากเห็นไหมตอนะครับตอแก่มากนะครับก็จะเนื้อในก็จะออกสีแดงๆหน่อยนะครับก็แต้มปูนซะ นะแต่ Mister M ไม่ได้ตัดจนแบบเตียนนะครับเตียนเสมอดินไม่ใช่นะครับก็ยังมีตาบริเวณโซนแถวนี้อยู่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเขาก็จะออกขึ้นมาเรื่อยๆนะ ตอสำคัญมากๆนะครับเพื่อนๆตัดตอเนี่ยไม่ใช่ว่าตัดแบบเตียนนะครับถ้าตัดแบบเตียนเนี่ย มันอาจจะติดอยู่แต่มันจะช้ามันจะขึ้นช้าต้องให้ตาเขาเหลือบ้างนะครับเขาจะได้เอาอาหารจากที่เราเลี้ยงเขาเนี่ยขึ้นมาเลี้ยงตรงบริเวณตาแล้วก็เขาจะแตกต้นใหม่นะครับเอาล่ะนะครับทำไมถึงไม่ให้ใส่ปูนแดงนะครับบริเวณ ตรงด้านท้ายตรงนี้นะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการชำโดยวิธีการชำน้ำนะครับเพื่อนๆนะการชำน้ำของเรานะครับ ก็ วันแรก นะครับไม่ไม่ใช่วันแรกสิ ต้องสามวันแรกนะครับเพื่อนๆนะให้เป็นน้ำเปล่าก่อนนะครับสามวันแรกให้เป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวเลยนะครับ แช่ลงไปแบบนี้นะครับแช่ลงไปแบบนี้ นะ นี่ นะครับแช่ลงไปนะเอาต้นทุกต้นนะครับที่ ที่อะไรนะที่ที่เอ่อ ปูนนะครับมันแห้งแล้วนะครับก็จับเขาแช่ลงไปได้เลยนะครับ ถ้ายัดไม่ได้ก็ไม่ต้องยัดนะครับหาแก้วใหม่ๆนะหาแก้วใหม่ๆนะ เอาแบบอย่าให้เขาแน่นมากนะครับใส่ลงไปเพราะว่ารากเขากิ่งเขาก้านเขาค่อนข้างจะอ่อนนะครับ บอกก่อนแล้วนะว่ารากนะครับใบก้านนะครับค่อนข้างจะอ่อนเวลาเราจับเขาเนี่ยมันจะหักเลยนะครับกรอบมากนะครับ เนี่ยตรงนี้ใบนี้เสีย อ้าวเวลาดึงงี้ไม่ขาดนะครับ แต่เวลาไม่ไม่เวลาไม่ได้ตั้งใจนี่หักใหญ่นะ ก็ตัดทิ้งไปเลย ใบนี้เขาเป็นใบเผือกเนาะ โอ้มันเหนียวอะไรตอนนี้อ่ะ นะครับแบบนี้นะครับแต้มซะหน่อยกว่าเขาเป็นเชื้อรา จับคู่กันหน่อยสิอ่ะคู่ต้นนี้ก็แล้วกันนะครับ วิธีการแช่น้ำนะครับเท่านั้นเนาะวิธีนี้เห็นผลได้ดีมากๆนะครับแช่ลงไปอ่า นี่นะครับอีกแก้วหนึ่งโอ้น่าจะพอดีแฮะ เตรียมมาสี่แก้วครับ
เลือกทั้งหมดกี่ต้น
เดี๋ยวจะนับให้ก่อนนะแม่ค้าใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะ อีกสองสัปดาห์นู่นแหละหลังปีใหม่นู่นน่าจะได้ขายนะ หลังสงกรานต์นะครับได้ขายแน่นอนนะ สาม สองห้า เจ็ดเก้าต้นนะครับได้เก้าต้นนะต้นละสองร้อย สามร้อย เก้า สามสิบแปดพันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาทเนาะโอเคนะครับอันนี้ของเราก็เสร็จสิ้นนะอย่างที่บอกว่าเพื่อนๆนะอันนี้นะ สามวันแรกต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันตอนเช้าเททิ้งนะครับเติมน้ำใหม่ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะครับเติมน้ำใหม่ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะครับสามวันทำแบบนี้ เข้าวันที่สี่จนถึงสองสัปดาห์นะครับเพื่อนๆจะ สองวันเปลี่ยนก็ได้สามวันเปลี่ยนก็ได้แต่แนะนำว่าไม่เกินสามวันเพราะว่าอากาศช่วงนี้มันร้อนถ้ามันร้อนปุ๊บเนี่ย นะครับมันจะทำให้น้ำน้ำเน่านะครับแล้วก็ทำให้ต้นไม้เสียหายได้นะครับพี่เซมก็มีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูว่าที่ทำไปแล้วมันได้ผลนะครับอันนี้คือ เซบูบูเบอร์สองนะครับเพื่อนๆ ก็ใช้วิธีในการชำน้ำนะ อันนี้เพิ่งผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เองเห็นไหมครับโอ้โห เป็นไงรากขาวมาแล้วรากขาวคือรากหาอาหารนะเพื่อนๆแล้วก็ตาหน่อก็มาแล้วเห็นไหมเดี๋ยวเราครบสองสัปดาห์ เราเอาไปปลูกนะมันก็จะพร้อมทานอาหารกินข้าวนะครับเจริญเติบโตได้ไวมากนะครับ โอเคครับก็อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับเหลืออีกต้นหนึ่งแม่บ้านชี้แล้วต้นนี้เอามาทำอะไรนะครับ เหมือนเดิมครับต้นนี้จะมาให้เพื่อนๆดูว่า ต้นนี้เขาติดเขียวนะเพื่อนๆนะ ติดเขียวอยู่สองใบนี้นะครับสำคัญเลยนะครับต้องตัดนะเพื่อนๆนะไม่ตัดเนี่ยเขาจะแตกตาหน่อที่เป็นตาเขียวขึ้นไปเรื่อยๆมันจะทำให้ต้นของเราเขียวมากกว่าด่างฉะนั้นแล้ว ต้องตัดใบเขียวออกตลอดเลยนะครับแนะนำนะตัดใบเขียวออกตลอดเลยจะทำให้ต้นไม้ของเรา ไม่หลุดเขียวนะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่กำลังรอวิธีการตัดแยกขยายนะครับ ฟิโลเดนดรอน เบอร์รี่มาร์กหรือเบอร์เบิ้ลมาร์ค BBM ของเรานี่เองนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับกับวันนี้พาพี่ๆเพื่อนๆมาตัดแยกขยายเบอร์เบิ้ลมาร์คไม้ด่างเริ่มต้นของคนรักไม้ด่างครับลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ